<laughs> แมวนี่ละคุณ เห็นไหมเห็นไหม เลี้ยงเสียข้าวไหมเนี่ย ไม่พอใจแม่ ไม่พอใจแม่ โอ้โหน่ากลัวมากไอ้เหี้ย ทีหลังกูไม่เรียกแม่มากินข้าวให้อดให้ตายเลยตีตูด โอ้โหยังกับเสือเลย ตีแม่งเลย ตีมันเลย ร้ายนะ ร้ายนะ
ไม่พอใจไม่พอใจ
ตีตูดมัน
เอาไงเอาไง
ตี จะนอนกับแม่หรือจะไป ฮะ
เข้าไปนอนกับแม่ไปไป
ไปเขาเปล่า ไม่ไป แม่ โอ้โห งี่เง่าสุดๆจะนอนหรือจะไป เชิญ แม่เย็ด